ปวดเมื่อย แล้วก็ไอ้ลุกโอยนั่งโอยเนี่ยมันมาโดยที่เราไม่รู้ตัว มันหลุดปากคือมันนั่งแล้วเอ้ยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่มันจะมีบางจังหวะ
มันมาเอง
ซึ่งเมื่อก่อนมันไม่คิดว่า
มันมี
มัน
จะมีเกิดขึ้นกับเราเนาะ
เมื่อก่อนลุกปุ๊บแล้วบางทีลุกหน้ามืดลุกเร็วมี
การทำงานหนักบางครั้งเราเห็นแบบนี้ไม่เป็นไรแต่ข้างในร่างกายเราอักเสบนะอยากจะบอกว่าตัวเองเนี่ยเคยเจอกับประสบการณ์แบบนี้ถึงขั้นที่ไปปรึกษาหมอมาแล้วเพราะเรารู้สึกว่าเราปวดเมื่อยหนักมากแล้วออฟฟิศซินโดรมไม่ใช่แค่ว่าเฮ้ยก็แค่เมื่อยให้คนมาเหยียบหลังหน่อยสิแล้วแวะไปนวดแผนโบราณหน่อยนึงมันไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่ไม่หายครับ
มันคืออาการที่บางครั้งเราต้องเจอจริงๆแล้วตอนไปวันนั้นเนี่ยไปเจอตัวนี้ในโรงพยาบาลมันเป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่เป็นเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันงาที่ชื่อว่า protrivablackseeds เป็นน้ำมันสกัดเย็น 100% คือมันไม่ผสมอะไรเลยเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นตัวนี้คือปลอดภัยที่สุดและเรากินได้อย่างมั่นใจเลย
อ๋อ อืม
อยากให้คุณลองแล้วผมอยากจะบอกว่าไม่ต้องรอแก่หรือไม่ต้องรอโอยนะฮะไม่ต้องรอว่าโอ้ยปวดเมื่อยหลังตึงปวดหลังหรืออะไรยังไงทั้งสิ้นนะครับจริงๆข้อเข่าสารพัดทั้งหมดตรงนี้ได้หมดเลย